สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ นางแมนำความฝันของคนอื่น จากกลุ่มเล่าฝันทำนายฝันที่อยู่ใน Facebook นำข้อมูลตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันกันเลยนะคะ ฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันว่าผีบอกลอตเตอรี่จะออกหมายเลข หนึ่งแปดห้า และ หกเก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นตัวเลขที่หางประทัด เห็นทั้งหมด ห้า ตัวคือ หกหกหนึ่งเก้าเก้า จากนั้นฝันต่อว่าขับรถเครื่องแล้วมีคนขอติดรถไปด้วย รถที่ฝันถึงทะเบียน หกสาม ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าผีผู้หญิงบอกลอตเตอรี่หมายเลข หกเจ็ดสี่ ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าฝนตกแล้วน้ำรั่วจากเพดานสู่กลางห้องของท่านเปียกหมดเลย อยู่ที่บ้านเลขที่ หกห้าหนึ่ง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นงูยักษ์เลื้อยเข้าที่บ้านเลขที่ สองเก้าสาม หมู่เก้า สมาชิกท่านต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ไปถ่ายบัตรประชาชนแล้วได้บัตรคิวเลขที่ ศูนย์เก้าสามสอง เลขท้ายบัตรประชาชนของท่านจริงๆ คือเลขท้าย แปดสี่เก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วเจอรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองไม่ทราบใครขับมาทิ้งไว้ จากนั้นท่านผู้ฝันจึงขับรถเพื่อที่จะนำกลับบ้าน เมื่อถึงสะพานรถกลับคล้ายลักษณะเหาะขึ้นไปบนฟ้า ท่านผู้ฝันกลัวรถจะตกลงมาถึงพื้นมากเลย แต่รถก็ไม่ล้มสามารถขับรถกลับบ้านได้ รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน หนึ่งเก้าแปดเก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าขับรถแล้วจู่ๆมีผีพระวิ่งไล่ตามมาหลอกที่รถ รถที่ท่านฝันถึงทะเบียน สามสองหกสี่สี่ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนมาบอกตัวเลขลอตเตอรี่หมายเลข หนึ่งเก้าเก้า และ สี่สี่ ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าได้เล่นไพ่ซึ่งได้สามใบ ใบที่หนึ่งคือเลขเจ็ด ใบที่สองเป็นเลขหนึ่ง และอีกใบสุดท้ายคือเป็นเลขหนึ่งเหมือนกันอีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลักษณะคล้ายมีคนมากระซิบหมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ท่านผู้ฝันบอกเพิ่มเติมท่านชอบตัวเลขลอตเตอรี่คือ หกศูนย์หนึ่งหนึ่ง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นงูเผือกตัวใหญ่หัวคล้ายมังกรอยู่ที่บ้านของเพื่อน ในฝันเพื่อนได้จับออกและนำไปปล่อยไว้ที่บ้านของท่านผู้ฝันเลขที่ ส สามห้าหกทับสามสิบ หมู่ หนึ่งสอง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ทำเนื้อวัวกินอยู่ที่บ้านเยอะมาก บ้านที่ฝันถึงเลขที่ สองสิบ หมู่ หก ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าสามีของท่านถูกจับและถูกยึดรถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ที่ฝันถึงคือทะเบียน เก้าเจ็ดสองแปด สามีของท่านเขาเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสาม พศสองห้าสี่สาม ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้อุ้มแมวดำและได้เห็นตัวเลขที่คอชัดมาก หมายเลข ห้าเจ็ดเก้า จากนั้นยังฝันต่อว่าเก็บแหวนทองและเห็นตัวเลขที่แหวนทอง หมายเลข ห้าหกเจ็ด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบ แล้วในฝันมีคนจุดพลุฉลองและพูดว่าเราก็ถูกลอตเตอรี่ด้วย เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งคือ เก้าเจ็ดห้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่หมายเลข เจ็ดเจ็ด แล้วยังถูกอีกตัวหนึ่งคือ เก้าสองเจ็ด ท่านผู้ฝันบอกเพิ่มเติมท่านชอบลอตเตอรี่หมายเลข เจ็ดเจ็ดหก อีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าสามีถูกลอตเตอรี่หมายเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งคือ สามสามหก สามีของท่านเขาเกิดพศสองห้าสามห้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าน้าชายที่เพิ่งเสียชีวิต เขาบอกว่าหิวข้าว ในฝันท่านผู้ฝันได้ตัวเลขจากน้าชายด้วย หมายเลข สามสามเก้า ความจริงน้าชายเสียแล้วเมื่อท่านอายุ ห้าสิบสาม ปี เลขฝาโลง สองเก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าตัวเองกับเพื่อนกำลังจับตัวเลขใหญ่มาก ในฝันเห็นเป็นเลขสี่สีดำ เลขสามสองตัวสีขาว จากนั้นได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่าลอตเตอรี่ของประเทศไทยออกแล้วนะ หมายเลข สี่สามสอง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นผู้ชายเขาบอกตัวเลข และเห็นเป็นตัวเลขสี่ตัวคือ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ในฝันท่านผู้ฝันซื้อไปจำนวนเงิน สิบบาท ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าลูกชายขโมยรถไปขับ จากนั้นแล้วท่านผู้ฝันมองเห็นทะเบียนรถลูกชายขับไป คือ ห้าหนึ่งหนึ่งเก้า แต่เมื่อตอนกลับมาปรากฏว่าตัวเลขหายไปเหลือแค่สองตัวสุดท้ายคือ หนึ่ หนึ่งเก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ารถที่ท่านขับเสีย เปิดฝากระโปรงแล้วเจอกุ้งเยอะมากอยู่ที่เครื่องยนต์ของรถ รถที่ท่านฝันถึงทะเบียน ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ด ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ที่นางแม่ได้เล่านะคะนะคะ ผู้หญิงฝันว่าไฟไหม้บ้านเพื่อน ลามถึงบ้านของตัวท่าน แต่แล้วก็ดับทัน บ้านที่ฝันถึงเลขที่ หกเก้าทับหนึ่ง ส่วนบ้านของท่านผู้ฝันเลขที่ หกสองทับหนึ่ง แนวทางจากตัวเลขและความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ